Felt.
Damn.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะปอก็มีเกมที่อยากจะมารีวิวนะคะ คือปอเนี่ยไปเจอเกมเกมนี้ค่ะ แล้วก็หน้าตาเนี่ยเห็นแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าเหมือนกับเกมซากุระมากๆเลยนะคะ แต่ว่าตัวละครเนี่ยอาจจะเป็นแนวอนิเมะนะคะทุกคน และนี่นะคะคือชื่อของเกมนะคะ ชื่อว่า Anime School Girl Dating Sim นะคะ ถ้าเกิดว่าปออ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน ก็เป็นเกมหนึ่งที่โหลดฟรีนะคะ แล้วก็มีคะแนนรีวิวเนี่ยถึง สี่จุดศูนย์ เลยนะคะทุกคน มีคนดาวน์โหลดนะคะมากกว่า หนึ่งหมื่น กว่าเลยนะคะทุกคน อ๋อ ก็คือเราแต่งตัวให้น้องได้ด้วยนะคะ จะบอกว่าตัวละครเนี่ยคือมีความอนิเมะนะคะ แล้วก็หน้าตาเนี่ยเปลี่ยนได้แค่ถึงสองแบบเท่านั้นนะคะ เห็นไหม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง นะคะ เราก็จะมาใช้เป็นแบบนี้แล้วกันนะจ๊ะ แล้วก็ทรงผมคือ อุ้ย ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แต่ว่าเราต้องดูโฆษณาค่ะ เพื่อปลดล็อกนะคะ แต่ปอขอเอาสักทรงหนึ่งแล้วกันเนาะ เอาเป็นทรงนี้แล้วกันนะจ๊ะ ปรึ้มไปค่ะและนี่คือทรงผมที่ปอเนี่ยปลดล็อกมานะคะ ก็คือเราจะมาใช้เป็นทรงผมสีแดงแล้วกันนะคะ ทุกคน จะบอกว่าทรงผมแต่ละทรงเนี่ยก็คือมีความแตกต่างกันมากๆเลยนะคะ แล้วก็ค่อนข้างสวยเลยเหมือนกันนะคะ และนี่นะคะคือในส่วนของหมวกค่ะ จะบอกว่าแก รูปร่างหน้าตาไอเทมเนี่ยคือเหมือนกับเกมซากุระมากๆเลยนะ ดูสิ เหมือนไหมใช่เลยเลยค่ะทุกคนนะคะ แล้วก็อันนี้คือแว่นตาค่ะ แว่นตาก็คือใช่เลยค่ะ แล้วก็สีดวงตานะคะ มาค่ะ ขอใช้สีแดงแล้วกันนะจ๊ะ แล้วก็อุ๊ย เฮ้ย จะว่าไปแล้วก็คือตัวผู้ชายเนี่ยหล่อเด้อแก จริง โอ้ ว้าว นี่อันนี้คือเป็นชุดกีฬานะคะ แล้วก็อุ้ยชุดว่ายน้ำคือแบบเซ็กซี่มากๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีแค่นี้นะคะ ทุกคนมีหลายๆชุดเลยนะคะ นี่ทุกคนดูดิ อันนี้นะคะคือเป็นชุดที่มีชื่อว่ายูกาตะนะคะ เฮ้ย อันนี้คือแบบว่าโคตรน่ารักเลยนะทุกคน แต่ว่าปอเนี่ยไม่เปิดให้ดูทุกชุดแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันต้องดูโฆษณาไงทุกคนค่ะ คือมันเสียเวลาของปอเนาะ คือถ้าใครที่อยากจะมาลองดูก็ต้องลองโหลดมาเล่นดูนะคะ ทุกคน เพราะว่าโหลดฟรีค่ะ ไม่เสียเงินเลยนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวปอขอใช้เป็นชุดนี้แล้วกันนะคะ ก็คือชุดนักเรียนเนาะ ไปจ้า อันนี้คือเราก็เข้ามาแล้วนะคะทุกคนจะบอกว่าเฮ้ย map เนี่ยมันคือ map ของเกมซากุระทั้งหมดเลยนะคะก็นั่นเลยค่ะแล้วก็ส่วนด้านล่างนะคะที่ปอเอาเอิ่มเอากรอบนะคะปิดไว้เพราะว่ามันมีโฆษณาขึ้นตลอดเวลาเลยนะคะทุกคนเออแล้วก็เราสามารถนะคะปรับเปลี่ยนแล้วก็ปิดเพลงได้เนาะแล้วก็ตั้งค่าต่างๆได้ด้วยนะคะทุกคนและที่สำคัญนะคะคือเราปรับภาพเป็น very high ได้ด้วยนะคะคือว่าจะทำให้ภาพเนี่ยมันดูชัดขึ้นมากๆเลยนะคะเฮ้ยอันนี้ถือว่าเก๋อยู่นะคะนี่ถือว่าเก๋อยู่เก๋อยู่นะจ๊ะรอดอยู่ปรับเวลาได้ด้วยนะคะทุกคนเฮ้ยอันนี้คือปอก็ลองปรับภาพนะคะเป็น very high เนาะก็คือเป็นภาพที่ชัดที่สุดของเกมนี้แล้วนะคะทุกคนภาพสวยนะคือดูเป็นอนิเมะมากๆเลยนะคะเอ้ยถือว่าได้อยู่นะเนี่ยไหนขอดูในบ้านหน่อยสิสวัสดีจ้าน้องแมวเฮ้ยเข้ามาคือ ฉันเจอกับน้องเหมียวนะคะทุกคนสวัสดีค่ะน้องเหมียว ก็คือคุยได้ค่ะปกติเลยเนาะแต่ว่าน่าจะอุ้มไม่ได้นะคะทุกคนก็คือเราเนี่ยสั่งให้แมวนะคะตามเราได้นะคะแต่ว่าอุ้มไม่ได้นะคะแล้วก็ในบ้านนะคะก็คือเป็นเหมือนกับของเราหมดเลยนะคะทุกคนเป็นไงเหมือนไหมถ้านั่งก็เหมือนนะจ๊ะคิดว่าไงก็คือว่าอาจจะมีปรับเปลี่ยนนะคะสีของเฟอร์นิเจอร์หน่อยเนาะทุกคนประมาณนี้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวขอดูห้องนอนหน่อยสิโอ้โหห้องนอนคือเหมือนกับเกมซากุระมากๆเลยนะคือใช่เลยนะคะทุกคนอ่าอันนี้คือนั่งได้ด้วยนะคะทุกคนดูสิเฮ้ยหน้าตาถือว่าไม่ขี้เหร่เลยนะคะตัวละครเนี่ยดูมีความเป็นอนิเมะมากๆเลยนะหน้ากลมๆนะคะคือปอชอบรูปหน้าของเขานะนอนได้ด้วยนะคะอันนี้คือเป็นเตียงนอนของดิฉันนะคะทุกคนแต่ว่าตรงตู้เสื้อผ้านะคะเราเปลี่ยนเสื้อผ้าไม่ได้นะคะใช่แล้วก็ตรงโต๊ะคอมเนี่ยเรากดนั่งไม่ได้นะคะ ใช่แล้วโอเคค่ะแล้วก็ในห้องแม่ของเราหรอก็คือว่าไม่มีไอเทมเลยนะคะแต่ว่าตรงนี้คือมีเงินค่ะอุ้ยเงิน สองพัน เยนเลยนะจ๊ะไม่แย่เลยนะจ๊ะหน้าตาของรุ่นพี่เนี่ยแอบแปลกๆนะคะทุกคนคือแบบเหมือนแวมไพร์เลยอะเหมือนไหมเหมือนนะแล้วก็ในบ้านเราก็จะพบกับอ่าทุกคนเห็นไหมน้องหมาหายไปค่ะแปลว่าไม่มีน้องหมานะคะแต่ว่ามีน้องแมวน้องก็ถือว่าโอเคอยู่นะจ๊ะแล้วก็ในห้องเนี่ยก็คือมีเงินค่ะทุกคนนี่ขโมยเงินมาเลยนะคะ สองพัน เยนนะจ๊ะ <laughs> ไปค่ะทุกคน เราจะมากันที่ร้านคาเฟ่กันต่อเลยแล้วกันนะสำหรับคาเฟ่นะคะคือชัดเลยค่ะ เหมือนเลยนะคะ พนักงานขายของนะคะ บอกเลยว่าโคตรแซ่บอะเฮ้ย ดูสิ สวยไหมแล้วก็อยากรู้ว่าอะอุ้ยทุกคนดูดิ อันนี้คือเป็นตัวละคร เอ็น พี ซี นะคะหล่อมาก คือแต่งตัวโคตรดีเลยนะคะ แล้วก็ผู้หญิงนะคะ บอกเลยว่าโคตรอนิเมะเลยนะ นี่คือเป็นข้อดีของเจ้าเกมนี้นะคะ เพราะว่าตัวละครคือโคตรน่ารักเลยนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวปอขอลองดูซิว่าเรานั่งกินข้าวได้ไหมปึ้ม อ่า เรานั่งกินข้าวได้ปกติเลยนะคะ แต่ปอขอลองสั่งพิซซ่ามากินแล้วกันเนาะ นี่เลยค่ะ แปดร้อยเยนนะคะงำงำงำ เพราะว่าภาพสวยมากๆเลยค่ะ ดูดิโคตรชัดเลยอะ ไปค่ะ เดี๋ยวปอขอลองไปที่สอนอดูบ้างแล้วกันเนาะ อยากเห็นหน้าตาของตำรวจแล้วว่า หุยฉันว่าฉันเห็นผู้ชายคนหนึ่งนะคะที่ค่อนข้างหน้าตาหล่อเลยนะคะ ว้าว ว้าว no ตำรวจหล่อมากแม่ อย่างกับพระเอกในละครนะคะเฮ้ย สวัสดีค่ะคุณตำรวจค่ะ เออคุณตำรวจมีแฟนหรือยังนะคะอืม เห็นไหม คือแบบว่าคุยได้ค่ะ แต่ว่าเขาตามเรามาไม่ได้นะคะทุกคน หู แล้วนี่คือเป็นรถของตำรวจนะคะทุกคน เหมือนเลยอะ เราจะไปกันที่ไหนต่อดีล่ะคะ เออ งั้นรู้แล้ว ไปโรงเรียนกันดีกว่า สวัสดีจ้าลูกสาวแม่ อู้นี่ ขับรถได้ด้วยนะ เอาดีๆนะจ๊ะ เฮ้ย ไหนสิขอแวะร้านค้าหน่อยสิว่ามีคนอยู่หรือเปล่า เฮ้ย มีคนขายด้วยนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าหน้าตาโคตรน่ารักอะน่ารักไหมทุกคน เฮ้ย เอาล่ะ แล้วก็เราสามารถนะคะซื้อของกินได้ทุกอันเลยนะคะ ก็คือเราซื้อข้าวปั้นกินนะคะ แล้วก็เมนูเนี่ยคือเหมือนกับเมนูในเกมจริงๆเลยนะคะทุกคน จะบอกว่าข้อดีของเจ้าเกมนี้คือภาพเนี่ยมีความละเอียดกว่าของตัวเกมจริงๆนะคะ เพราะว่าอย่างตรงนี้เนี่ยคือเห็นไหมทุกคนคะ เราจะเห็นหน้าตาของขนมต่างๆนะคะ ได้ชัดกว่าตัวเกมจริงๆนะคะทุกคน ของกินเต็มเลยค่ะ มีแบบว่าข้าวปั้นเนาะ ข้าวกล่องนะ ฮอทดงฮอทดอก คือแบบว่าสีสันคือแบบว่าชัดเจนค่ะ คืองานดีมากๆเลยนะคะ โอ้ย เรามาถึงที่โรงเรียนแล้วนะคะ ว้าว สวัสดีค่ะ อันนี้คือเป็นคุณครูนะคะที่เดินอยู่หน้าโรงเรียนนะคะ เฮ้ย หน้าตาเหมือนลูฟี่เลยว่ะ <laughs> เออเหมือนลูฟี่มากอะจริง ตรงนี้นะคะมีสกูตเตอร์ด้วยนะคะ เป็นไง เก๋ปะเฮ้ย แต่ว่า โอ้ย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 บังคับยากมากเลยค่ะเพื่อนๆเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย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 พอพอเหอะไปค่ะไหนขอไปดูหน้าตาเพื่อนๆหน่อยสิคะว่าหล่อแล้วก็สวยขนาดไหนนะคะ เฮ้ย หุยเดี๋ยวนะเหมือนฉันจะเห็นฝาแฝดเลย เฮ้ยเดี๋ยวนาย ฮัลโหลโอ้โหฝาแฝดค่ะทุกคนดูดิ เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ฝาแฝดนะคะห้าคนเลยนะคะแล้วก็ตัวละครผู้หญิงก็ถือว่าสวยอยู่นะคะนี่ไงเห็นไหมหวัดดีเพื่อน love เราเองเพื่อนทำการ say hi นะคะเออทักทายเพื่อนค่ะ ฮัลโหลเธอจะไปไหนหรอออกไป ฉันจะไปเรียนวิชาพละน่ะเดี๋ยวก่อนสิเธออยู่กับฉันก่อนได้ไหมอ่ะเออเห็นไหมคะทุกคนนี่คือหน้าตาของเพื่อนเรานะคะก็จะประมาณนี้เลยนะคะแต่ว่าผู้ชายเนี่ยทุกคนเฮ้ย ดูอันนี้คือเป็นฝาแฝดนะคะทั้งหกคนเลยนะคะไม่ใช่ห้าคนเนาะคือในห้องเรียนเนี่ยก็จะมีคุณครูปกติเลยนะคะหวัดดี หุยว้าว ว้าวและนี่นะคะคือ สุดยอด Amazing ค่ะเพราะว่าตัวละครในห้องของเราเนี่ยคือหน้าตาเนี่ยไม่ซ้ำกันเลยนะคะแล้วก็ทรงผมด้วยค่ะมีความใส่ใจละเอียดมากๆเลยนะคะหวัดดีเธออุ้ยคนนี้โคตรน่ารักเลยอะเห็นปะผมสีชมพูนะคะแล้วก็ผู้ชายคือหน้าตาไม่ซ้ำกันเลยนะคะถือว่าเอ้ยซ้ำนี่หว่าเออว่ะซ้ำนะคะซ้ำอยู่แต่ว่าซ้ำน้อยนะคะเห็นไหมสองคนนี้คือหน้าตาเหมือนกันนะคะทุกคนแต่ว่าอุ้ยหล่อทุกคนเลยแล้วก็แบบสวยทุกคนด้วยนะคะไหนปอขอขึ้นไปดูที่ชั้นสามหน่อยแล้วกันนะคะนี่คือรูปปั้นนะคะแต่ว่าเราเนี่ยไม่รู้ว่ากลางคืนเนี่ยเขาจะออกอาละวาดหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวปอจะพาทุกคนนะคะไปพิสูจน์กันเนาะแต่ว่าไม่ใช่คลิปนี้นะจ๊ะแล้วก็อุ้ยนี่ไงเห็นไหมคะตัวนี้ก็มีว่ะเห็นเปล่าโอ้ย เดี๋ยวเราเนี่ยได้เจอกันแน่นอนเลยนะจ๊ะเอาละค่ะทุกคนทุกคนต้องลองโหลดมันเล่นดูนะคะเฮ้ยเดี๋ยวปอขอแวะร้านนี้หน่อยสิอันนี้คือเป็นร้านซูชินะคะไปค่ะไปดูข้างในกันดีกว่าฮัลโหลสวัสดีค่ะอุ้ยพ่อครัวคือหน้าตาเปลี่ยนไปนะคะคือหล่อว่ะสวัสดีค่ะหูยคือหุ่นเนี่ยดูแบบว่าล่ำมากๆเลยนะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไหนขอลองกินหน่อยสิว่ากินได้ไหมอ้าวทุกคน เรากินไม่ได้หรอ เราไม่สามารถนะคะนั่งกินซูชิที่นี่ได้เนาะ เดี๋ยวปอนะคะจะพาเพื่อนๆนะคะไปดูที่รังของพวกยากุซ่านะคะว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ แล้วก็อยากรู้ว่าเฮ้ยเขาเนี่ยจะทำอะไรเราหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะทุกคนไปค่ะ มาแล้ว ฉันมาถึงแล้วไปค่ะ ไหนแถวนี้มียากุซ่าหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยมีว่ะแล้วก็หล่อด้วย ฮัลโหล นาย เฮ้ย ดูดิ หล่อปะโอ้ยโอ้ย เดี๋ยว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  นาย อะไรวะ คือ คือหน้าตาก็หล่อนะ แต่ว่าใจร้ายมากเลยค่ะ มาดิ จะเอาเหรอหืมหืมเอาดิ จะสู้กับผู้หญิงเหรอหืมหืมเอาดิ เอา เอาดิ เอาดิ เออ ก็เข้ามา อืม อืมอืมฟาดหาง เออ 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 เรียบร้อยอุ้ย
Yeah.
อันนี้คือสภาพของยากุซ่านะคะ ที่ว่าเพิ่งโดนเราฆ่าไปเนาะ เฮ้ย ก็คือเรากดอุ้มได้ด้วยนะคะ ทุกคนเห็นไหมเก๋ปะเฮ้ยนายนายฉันเอาเพื่อนแกมาคืนน่ะ เอาไปซะ นี่แน่ ฮ่าฮ่าฮ่าเพื่อนแกน่ะตายแล้วนะ เฮ้ย
Uh-oh.
เฮ้ยทำไรอ่ะโอ้ตกใจหมดเลย ตรงนี้มีปืนหรือเปล่านะอ้า มีปืนด้วยนะคะทุกคน ไหนขอลองหน่อยสิอุ้ยเต็มเลย สวัสดี หุยไหนขอดูหน้าตาของหัวหน้าแกหน่อยสิว่าหล่อหรือเปล่าโอ้ หัวหน้าคือถือดาบนะคะแล้วก็ หล่อด้วยนะครับในนี้นะคะคือมีเงินเนาะแล้วก็มีปืนด้วยโอ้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 ยเดี๋ยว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 แล้วก่อนนะแล้วก็เฮ้ยอันนี้คือเป็นห้องทรมานค่ะเห็นไหมเป็นห้องทรมานที่เราเนี่ยเข้ามาเล่นได้นะคะทุกคนแต่ว่าตอนนี้คือปอนเนี่ยจะต้องหนีก่อนแล้วครับไปแล้ววู้ฮู้ ลองใช้บาซูก้าดูนะคะว่ามันจะแบบว่ามันจะเป็นยังไงนะคะมาเข้ามาเลยเว้ย ออกมาออกมาสิว่าเฮ้ยนี่แน่โอ้ม ตูมตูมโอ้โหโอ้โหโคตรมัน ตายไหมไม่ตายเหรอ ถามจริงถามจริงโอ้โหตายว่ะอันนี้คือปอก็ฆ่าเป็นหลายคนแล้วนะคะทุกคนเป็นยังไงล่ะคะสำหรับ เกมนี้นะคะก็บอกเลยว่าหน้าตาก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะคะก็ใครที่อยากจะมาลองเล่นขำๆก็ลองไปโหลดกันเล่นได้เลยนะคะเพราะว่าโหลดฟรีนะคะอันนี้คือเขาก็ไม่ได้จ่ายปอนะคะทุกคนเอาละค่ะแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้านะคะปอจะมาเล่นต่อแล้วกันเนาะเพราะว่ายังเหลืออีกหลายๆที่ที่ว่าเราเนี่ยยังไม่ได้ไปเลยนะคะก็ถ้าอยากดูคลิปนี้ต่อนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอกันเยอะๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ เจอกันนะครับบ๊ายบาย ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน